อันอิง
เอ้าอิงอิงเอาไปอิงอิงเอาเป็ดคืนมาเร็ว <laughs> อาจีคน อาจีคนไหมลูก
<laughs> อิงถือบนหน้า
ฮัลโหลเอ๊
โลเทสโลเทสเห็นไหมพี่ก็ร้องเพลงแล้วลูกเนาะ
พี่อันเต้นอีกไหมเต้นอีกไหม
ร้องเพลงพี่อันเห็นไหมถือไมโครโฟนที่เหมือนที่โลตัสเลย ไหนพี่ถือไมโครโฟนไหม
เต้นอีกเร็วไหนเต้นอีกเร็วลูกเต้นอีกเร็ว
ระวังล้มลูก
อ้าวเต้นอีกเร็ว อ้าวอ้าวอ้าว
ดนตรีต้องดัง ตุ้ม
หาอะไรไมโครโฟนเหรอลูก
ตุ้มตุ้มตุ้ม
นั่นแน่
ระวังลูก
ระบนนอนแล้ว
ฮัลโหลจูจู
เถอะ
เอาพูดเถอะ
นี่
เต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อยค่ะ เต้นหน่อยค่ะ มันละสิมันละสิ ทำอะไรอีกคะคนนี้คะ อ๋อนอนกับพี่ตุ๊กตาค่ะ นอนกับพี่ตุ๊กตาเหรอคะ
ต้องนอนเลยเลยสิตัวเอง
ง่วงนอนแล้วแหละเสียงถึงอะ
นอนเลยคะ ป้านอนด้วยนะ ไปนอนพี่อันเดินไปเลย
ตุติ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 
<laughs>
ไหนน้องนอนตรงไหน
นี่
ตรงนี้แล้วป๊าป้านอนตรงไหน เรียกหน่อยจี้ อ้าว
นั่นแน่
และนี่นอนนั่นนี้
ให้ป๊าป้านอนตรงนั้น
ไหนหมอนไหนหมอนพี่อันอ้าวนอนหมอนพี่อัน
ให้
อ๋ออิงนอน
ไม่นอนไม่นอนอันนี้นอนอันนี้
อ๋ออิงนอนกับพี่อัน
น้องหลีกทีเดี๋ยวน้องอิงก็ไปนอนแล้วให้หลีกก่อนจี
นอนกับพี่อันด้วยอ้าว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 
การไปเลยลูก
<laughs> ผูกจุกเหมือนกันเลยสามคนนะ
เอาให้น้องเล่นด้วยสิ
หย่อนแป้ง
ดูอะไรนี้หมุนนะลูกให้ป๊าป๊าเล่นหน่อยสิ
ฮัลโหล ฮัลโหล อะเอ ฮัลโหล มาดูสิมาผมลืมเก็บ อยู่ที่เก้าอี้
ได้ไหนอีกอะลูก
อืม
มอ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  มอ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 
อ๋อชนชนชน
กันนี้กันนี้กันนี้
ทำอะไรอีก
กันนี้กันนี้
กันอีก
จ้าเจ๊ จ้าเจ๊
มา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 
อะเด
มาโอ้ยจนป๊าป๊า
จะดูโทรทัศน์อย่างเดียว จ้าเจ๊ อิงอิงจ้านั่นแน่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย ใครเนี่ยบัดจีกลจังเลย
ฮะทำอะไรจ๊ะ
ใครไม่นุ่งกางเกงบัดจีกลบงดำปีเลยก้นดำปีเลยใครคะ
ทำลายทั้งนั้น อิง อิง ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล พอแล้วนะ